เฮ้ย เฮ้ย ผมผมก็นึกว่าผมเวียนหัว
หมอไปเถอะมันโยกไหม ลงไปก่อนไปเถอะ
เหรอ อุ้ย อุ้ยของเขาเยอะเลยอ่ะ เฮ้ย
ทำไมโยกแบบนี้ล่ะหมอ
นั่นดิ ผม ผมก็นึกว่าเฮ้ยผมเวียนหัว ทำไมมันวิวขนาดนี้
ทำคนไข้อยู่
เดี๋ยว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  เขาไปกันหมดเลยใช่ไหม
อันนี้นี่
ผมก็นึกว่าผมเวียนหัวกระไดดีกว่า
ไม่ลงลิฟต์
เดี๋ยวไม่ปิดไฟเหรอ
เดี๋ยวเราขึ้นมาก็ได้
โอ้ยโทษครับมีใครอยู่ โทษโทษ ได้ได้ได้ โอ้ผมก็นึกว่าผมเวียนหัวทำไมมันโคลงเคลงขนาดนี้ ตายละ นึกว่า คณะดูงานเขา เขาเดินผ่านแล้วอุ้ยมันสั่นขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนไข้อยู่แป๊บนึง นั่นสิเราไม่ไหวแล้วใช่ไหมหรือยังไง เฮ้ยหยุดมันหยุดโครงแล้วนะไอ ไอไออันนี้มันหยุดโครงแล้วอ่ะ
โค้งเลยในห้องยังโค้งเลย
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนไข้อยู่
เพราะว่าถ่าย
นี่มีคนไข้อยู่
ถ่ายในห้องนู้นมันโค้งมากเลย
โค้ง
เดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ผมรอผมรอนี่ งงเฮ้ยเราเวียนหัวขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ยืนยืนยืน
เฮ้ย
ไม่หุ่นที่เราอยู่จากนั้นมันโยกอย่างแรง
อ๋ออาจารย์ใหญ่โยกใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนเปลี่ยนชุดอยู่พี่น้อยเดี๋ยวผมรอ ปิดปิดแอร์ปิดแอร์ปิดแอร์ นี่แชแชน chandelier มันโยกผมก็เอ๊ะเวียน เอ๊ะฉันเป็นอะไรฉันเวียนหัวแล้วสงสัยเมื่อเช้าลืมกินยาหมอ
ผมก็เลยยืนไปถ่ายรูปอาจารย์ใหญ่โยกอย่างแรงเลย
เออเหรออาจารย์ใหญ่ก็ยิ้มอย่างเดียว
เอ๊ะต้องเดินมันลงเลย
อาจารย์ใหญ่ฉันยิ้มอย่างเดียวเลยครับผม แล้ว
อันนี้ต้องลง
โอ้เขาเขากรูลงกันเต็มเลย ลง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 บันไดดีกว่าครับผมเดี๋ยวปิดปิดแล้วไม่ไม่ลืมอะไรนะคะ ครับผม เนี่ยขนมใครทิ้งแล้ว
กูอ่ะ
น่าจะโยกทุกตึกไหมอ่ะ
ลงไปก่อน
ครับปิดปิดงับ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 ไว้ก่อน
แล้วค่อยลงมา
ไม่หล่มไม่แหลมมั้ง
ลงบันได
เฮ้ยเขาไปกันหมดแล้ว
ดาวลงไปแล้ว
พี่ดาววิ่งพี่ดาววิ่งไปก่อนแล้ว โอ้ยพี่กำลังนวดคนไข้อยู่เอ้าอยู่ตรงไหนแล้ว พอจะปิดไฟเขายังเปลี่ยนชุดอยู่เลย มันเหมือนตึกมันโคลงอะครับ มันเหมือนตึกมันโคลงไปก่อนไหม ไปลงลงไปก่อนจะได้ safe safe
คิดว่าให้กลับบ้านเลย อิงอิงไปไปไป ไปลงไปข้างล่าง
กระเป๋ากระเป๋าก็ทิ้งไว้ข้างในห้องก่อน
เออไปให้ได้
ทิ้งไว้ได้แหละ
นี่มันก็เป็นอะไรกันวะ
แต่แต่มันสั่นถึงจัดหางานเลยนะพี่จัดหางาน
เขาบอกพี่เต้ไม่รู้สึกเลยรู้สึกเดินไปเดินมา
ถ้าถ้าเราถ้าเราเดินอยู่เราไม่รู้สึกแต่ถ้าเรา
นะ เมื่อกี้ผมเดินนะ ผมว่าเดินเอายาเข้าเครื่องเลยเมื่อกี้
แต่ผม แต่เมื่อกี้นั่งเก้าอี้ผมก็นึกว่าผมกินน้ำผิดเลยทำไมเวียนหัว
แต่ผมเอาเทพน่าจะสั่นเยอะนะ
มันสั่น มันสั่นไปถึงจัดหางานทางเทวันเลยนะครับ
เขาบอกพี่ลุยไม่ดี
อุ้ยข้างข้าง
พี่ลุยเร็ว
มีข้างบนยังมีคนอยู่อยู่เลยอ่ะ
ไปแล้ว
ชั้นสองสามสี่ยังมีคนอยู่อยู่ครับ เออพี่ครับข้างบนสองสามสี่ยังมีคนอยู่เยอะเลยประกาศดีไหม อ๋อครับผม อีหยัง อีหยัง ขั้นวิกฤต อีหยัง เดี๋ยวเดี๋ยว ไว้ เปีย เฮ้ยพี่หญิงขนาดนี้เลย
แต่รถจอดเลยว่า
มาอยู่ข้างๆ
เอาไปเที่ยว
ขนาดนี้เลยเหรอ
รถต้องขึ้นไปปิดแอร์ปิดอะไรอีกเดี๋ยวยังยัง
ห้อง
เดี๋ยวรอให้
ห้องห้องนวดหลังปิดแอร์ป่ะ ไม่ไม่เป็นไรขึ้นมันมันฉุกเฉินก็ต้อง
ยัง
ห้องนวดห้องนวดผมปิดหมดแล้ว
เอาเอาตัวมาก่อน
แล้วห้องแต่ห้องนั้นเรายังไม่ได้ปิดเลยห้องสองน่ะห้องสองยังไม่ปิดเลย
อ๋อ นวดนวดหนึ่งก็ปิดแล้วนวดสอง นวดสองปิดแอร์ยัง นวดหนึ่งอะปิดแล้ว ไม่เป็นไรมันมันฉุกเฉินก็ให้เอาเอาคนออกมาก่อน
ต้องเอาตัวออกมาก่อนสถานการณ์ฉุกเฉิน
โอ้ห้องยาเขายังนั่งจ่ายยา
นี่ไงถ่ายทันอยู่
เพื่อไปถ่าย
เอออาจารย์ใหญ่
เอา
อาจารย์
เอา
โยกเออ
ใหญ่มันโยกอ่ะ
กำลังเพิ่งจับมือเพิ่งเอา ของจริงของปลอมวะ
แชนเดเลียโยก
ของ ของของของจริงแพงกว่านี้ของปลอมใครจะเอาของจริงมา เนี่ยพวกน้องพยาบาลเนี่ยวิ่งเข้าไปเอาไปเอาของกัน
ดูดิพระหอบฟางเอาอะไรมาได้บ้าง เฮ้ยขนาดนี้